คืนวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ไอ้ปืนยาวอาร์เซนอลจะเปิดคลังพระแสงที่เอมิเรตสเตเดียม รับการมาเยือนของเดอะหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส สองทีมในพรีเมียร์ลีกที่ตอนนี้ผลงานแตกต่างห่างกันไกลอยู่หลายกิโลหนึ่งทีมต้องการ สาม แต้มเพื่อลุ้นตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปยาวๆ กับอีกทีมที่ต้องการ สาม คะแนนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เจ้าบ้านอาร์เซนอลปัจจุบันอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนแบบเสียวหลัง เกรงกลัวว่าจะมีใครมันจะคิดกบฏมายึดอำนาจคืนไปหรือไม่ แข่ง สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบเจ็ด มี สามสิบ คะแนนถ้วน นอกจากยึดอันดับจ่าฝูงในปัจจุบันแล้ว ยังถือครองตำแหน่งทีมที่เสียประตูทวารให้ชาวบ้าน น้อยที่สุดเข้าไปอีกด้วย ผลงานสวยโดดเด่นจนใครเห็นก็ต้องอิจฉา ทิ้งห่างทีมอันดับที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ไกล เพราะห่างกันไปแค่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ในกลุ่มของทีมลุ้นแชมป์ในปีนี้ พวกเขาเลยต้องท่องจำคำพระที่ว่าอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน สงครามในนัดนี้จึงต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยต่อไปอีกแบบแมตช์ต่อแมตช์ก็ขนาดทีมอันดับ ห้า ยังห่างพวกเขาเพียงแค่ สี่ แต้ม ดังนั้นหากในกลุ่มนี้ใครพลาดท่าก็มีโอกาสหลุดวงโคจรได้ง่ายๆเลยในช่วงนี้ ส่วนผู้มาเยือนอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สผลงานกลางๆและห่างกันพอสมควร ปัจจุบันหมาป่าอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนน แข่ง สิบสาม ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ หก ยิง สิบแปด เสีย ยี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียติดลบอยู่ ห้า ลูกมี สิบห้า คะแนน มีโอกาสโดดขึ้นมาในอันดับที่ สิบ ได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ายากเหี้ยๆเมื่อเทียบกับจ่าฝูงและคู่แข่งในเกมนี้อย่างอาร์เซนอลแล้ว แต้มห่างตามหลังอยู่ไกลถึง สิบห้า คะแนนเลยทีเดียว ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเท่าตัว เกมนี้ไม่แพ้ก็คงถือว่าผ่านแล้วสำหรับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สในเกมล่าสุดของอาร์เซนอลพวกเขาบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ถึงในรัง จบลงด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ฟอร์มช่วงนี้ก็ดูดีแม้จะมีพลาดมีเผลอไปบ้าง แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่งัดกับทีมใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้น ยังมองว่าภาพรวมใช้ได้ใช้ดีอยู่กับสภาพทีมในปัจจุบัน ในขณะที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สผลงานในนัดล่าสุดถือว่าพลาดออกอาการน่าเสียดาย เมื่อบุกไปพ่ายให้กับฟูลแลมมา สาม ประตูต่อ สอง ฟอร์มช่วงนี้ไม่คงที่มีเสมอแพ้ชนะให้ได้ลุ้นได้เห็นกันมาอยู่บ่อยๆ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่ Head to Head ในรายการนี้ทั้งสองทีมหวดกันมาแล้ว สิบแปด ครั้ง และดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะข่มยับอยู่พอสมควร เมื่ออาร์เซนอลชนะ สิบสอง เสมอ สาม และแพ้ให้วูฟแฮมตันไปเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง ภาพรวมภาพลึกก็ดูจะจับกดได้หมดแบบผูกขาดได้ซะด้วยซ้ำ อย่างในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันมาในปีนี้อาร์เซนอลก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สมาได้แบบกระหน่ำซอยไม่หยุดยั้งจัดหนักอัดแหลกไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าหมาป่ากลายเป็นหมาเป๋กันไปเลยในนัดนั้น เดินขาทางกลับบ้านแบบเจ็บปวด นัดนี้แม้ว่าจะมีโอกาสอยากจะแก้ตีนกู้หน้าก็ดูท่าว่ายังยากอยู่ดี เพราะเรียงสีตีข้าวออกมาแล้ว ฟอร์มของอาร์เซนอลก็ยังดูสวยดูน่าไว้ใจมากกว่าอยู่พอสมควร ยิ่งเมื่อนำมาเทียบกันแล้วยิ่งเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าในโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีปาปิก้า สามคะแนนในนัดนี้สำคัญ โดยเฉพาะกับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลที่ต้องการคะแนนนี้เป็นพิเศษ เกมนี้เลยมองว่าเจ้าปืนโตคงโชว์ผลงานเด่นได้ไม่ยากในสำนักคลังแสงของตัวเอง